ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 38 นะครับ ระหว่างวันที่ 28 เดือนกันยายน ถึงวันที่ 2 เดือนตุลาคมนะครับ ในหน่วยงาน v c a r e นะครับ มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือการบริหารหนี้สินกับการบริหารสินทรัพย์นะครับ การบริหารหนี้สินนะครับ ณ ปัจจุบันเรามีลูกหนี้อยู่ทั้งสิ้น 3 รายด้วยกันนะครับ คือ 1 คุณบุปผา คุณราตรี และคุณสามภพนะครับ คุณบุปผานะครับ ยังต้องหาวิธีดำเนินการต่อไปว่าจะทำยังไงกับเขานะครับ และสัญญาก็จะสิ้นสุดในวันที่ 5 สิงหาคม 2563 นะครับ ส่วนคุณราตรีนะครับจะครบกำหนดการชำระหนี้เนี่ยฮะในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนคุณสามภพเนี่ยชำระเข้ามาแล้วยอด 6,000 บาทเมื่อวันที่ 29 นะครับ ก็คือวันอังคารนะครับ ในหน่วยงานการบริหารหนี้สินก็รับผิดชอบโดยพี่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับในการบริหารสินทรัพย์นะครับ รับผิดชอบในน้องต้าใน week นี้นะครับ ติดต่อมาทั้งสิ้น 59 นะครับ รับสายทั้งสิ้น 20 นะครับ เป็น P4F 16 เอกสารครบ 6 นะครับ ส่งประเมินพี่1 4นะครับ มีงานค้างจากสัปดาห์ที่แล้ว 1 นะครับ พี่1ประเมินแล้ว 5 นะครับ เป็นการประเมินด่วนทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ผ่านมา มีเคสผ่าน 3 ไม่ผ่าน 2 นะครับ การเจรจาไม่มีนะครับ เพราะสัปดาห์นี้พูดจริงๆว่ายังไม่มีเคสสวยๆนะครับ ถึงมีก็ยังเอกสารยังไม่มานะครับ ต่อมานะครับ วันนี้พี่นุ่นได้ลาพักไปนะครับ ส่วนในส่วนของตัวเอกสารท้องในป่านนะครับ ทางผมได้ พูดคุยกับทางพี่เขียวไปแล้วนะครับ พี่เขียวบอกว่าถ้าหากมี กรณีของการเอกสารเรียบร้อยจะแจ้งกลับมา ซึ่งผมก็จะตามไปในส่วน สัปดาห์หน้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของพี่เขียว นั้นขอจบรายงาน Weekly Report รายงาน v c a r e เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ